ท่านลูกรักทั้งหลาย
ลูกและหลานที่รักทุกคน
สำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้าย
สำหรับวันนี้ ตรงกับวันที่สิบ
ความจริงเรามาอยู่กันที่นี่เวลาผ่านไปสามชั่วโมงเสร็จแล้ว
มีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่คณะพวกเรา
อาศัยการหาอาหารบริโภคกันบ้าง
ได้เดินทางไป
นั่งคุยกันเรื่องอื่นบ้าง
ที่วัด ดอนคนเผา
แล้วก็มาตอนท้าย
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราช
ลูกๆก็ยกภาระให้กับพ่อ
เพื่อไปที่นั่นมาวันที่สิบ
ให้พ่อคุยให้ลูกฟัง ความจริงเรื่องของพ่อนะลูกรัก
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลานี้
มันเป็นเรื่องของคนแก่
เรากำลังนั่งกันอยู่ที่สวนไก่น้ำ
ที่คนหนุ่มคนสาวเขาฟังกันยากอยู่สักหน่อย
ความจริงไปก็มีงาน
ท่านี้พ่อก็ไม่ได้ตำหนิคนหนุ่มคนสาว
จะเรียกว่าไก่งามก็ได้
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อสมัยพ่อยังเป็นหนุ่มอยู่
จะเรียกว่าไก่ย้อยก็ได้ จะเรียกว่าไทร
ก็มีความเห็นไม่ตรงกับคนแก่เหมือนกัน
นะครับไฟก็ได้ ก็ปรากฏว่าเป็นสิ่งหาเรียกยาก
มาแต่ว่าเวลานี้ก็มีความรู้สึกว่าคนแก่นี่
เหมือนบทเพลงว่า ตัวที่ทรงปฏิบัติของสายที่เขาทำเอาไว้
ท่านพูดถูก แต่ว่าแก่ก็มีแก่หลายอย่างเหมือนกัน
นี่แสดงว่าแม้ว่าต้นไม้ก็ต้องหาที่พึ่งเหมือนกัน
แก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้าแก่พวกนี้ไม่ได้ความ
ไม่ใช่ว่าจะโดดเดี่ยวเลี้ยงไปได้ เหมือนกับคนเราที่เกิดมาในโลกนี้
มันต้องแก่ประเภทใช้สติปัญญา
ก็มีความจำเป็น
พ่อเองก็เป็นคนอ่อนด้วยปัญญาเหมือนกัน
ที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน การเดินทางในคณะของเราคราวนี้
ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ไปด้วยปัญญา
ก็เดินทางมาในฐานะเป็นเฉพาะบุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร
แต่ก็อาศัยสัญญาที่จำมาได้ สัญญาเวลานี้มันก็ชักจะผุผุไปเหมือนกัน
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็มีปัญญาอยู่บ้างผสมผสกัน
แล้วก็มีท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชวนันท์นายกรัฐมนตรีทรงไปด้วย
ถ้าจะเทียบกับปัญญาของบัณฑิต
พระคอมชาตะทหารสูงสุดซึ่งเป็นคนตัวคนต่อทรงศักดิ์ทรงชาติทหารไปทั้งหมด
พ่อมีความรู้สึกว่า ปัญญาของพ่อหรือว่าสัญญาของพ่อ
มีท่านพลเอกทองทรงท่านเป็นหัวหน้า
ไม่ในหนึ่งในหลายสิบล้านในปัญญาของบัณฑิต
แล้วก็มีพันเอกพิเศษวาน
บัณฑิตในที่นี้พ่อหมายถึงพระอรหันต์ที่ได้ปฏิสัมภิทาญาณ
ในการจังหวัด ร่วมไปด้วยบรรดาประชาชนทั้งหลาย
ยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วไม่มีบุคคลใด
ที่พระนี้ สำหรับบรรดาลูกๆว่าพี่น้องทุกคน
มีไม่มีบุคคลประเภทใดจะมีปัญญาเสมอเหมือนอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ
ก็มีความปลื้มใจมากที่ทุกคนที่มาจะไม่ได้เสีย
ต้องวงเล็บนะลูกนะ
การเดินทางแต่ละคราวก็เป็นไป
วงเล็บยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บรรดาลูกๆทุกคนมีแต่ความ
ชั่วโมงสุดท้ายนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงเศร้าๆสักนิดหนึ่งนะ
ถ้าจะพูด ไม่ได้ เพียง
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดให้ฟัง
เรื่องของคนแต่ก็ไปใจที่สุด ที่ลูกทุกคนได้ปริญญาตรี
แต่ก่อนที่จะนำเรื่องเก่ามาพูดให้ลูกฟังนี่ขอลูกจงนำเอาพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จ
บางคนก็เป็นด็อกเตอร์ บางคนก็ปริญญาโท ต่างประเทศ แต่ก็มีส่วนใหญ่ได้ปริญญาเอก
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งทรงตรัสกับพ่อมาวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ที่ไม่มีปริญญาก็มีความดี
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มีคนในการใช้ส นี้ก็
ที่ภูพิงพระราชนิเวศ
วันนี้เรานั่งที่ร่มไทร
พระบรมราโชบายนี้รู้สึกว่าสละสลวยมาก
มองไปข้างหน้า ไปเรื่องยาว
ลูกคิดไปว่าถ้าลูกได้เป็นพระมหากษัตริย์
ลาดน้อย ด้านขวามือของเรามีร้านขายอาหาร
และก็มีงานหนักเครียด
ด้านซ้ายมีศาลเจ้าแม่ ที่ชื่อว่าเจ้าแม่ศาล
เพื่อหวังความอยู่รอดของปวงชนชาวไทย
แต่ว่าศาลนี้เข้ามาเมื่อสองสามปีก่อน
และก็ต้องการให้ทุกคนมีความสุข
เดินไปมาเดินเที่ยวไปสี่
พระราชภารกิจ ในฐานะพระมหากษัตริย์ก็หนัก
เดินไปล้มบ้างอะไรไป
ยังจะแถมวางแผนเพื่อความสุขกับประชาชนทั้งชาติ
เราก็คิดว่ามีหลายปีมาแล้ว มากับ ลาวาจาก
ถ้าเราจะดูตามหมายกำหนดการแต่ละวันแต่ละวัน
อาทรเราจะ
ก็จะรู้สึกว่าแต่คนอื่นนะพ่อไม่รู้นะ
โตที่ไม่ขาด แล้วก็เป็นยาที่เกิด
ตามความรู้สึกของพ่อพ่อคิดว่าสมองพ่อผุแน่
มาร่วม เดินไปเดินมาเพราะว่า
เวลานี้รู้แล้วมาตอนเด็กๆอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินกับเขาเหมือนกัน
ที่เขาปลูกไว้เวลานี้เขาจัดสวนหญ้า
เห็นเขาเป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็อยากจะเป็นนายทหารใหญ่
เมื่อเดินที่เดียวเข้ามาเจ้าพ่อก็เรียกเขาไปนั่งคอยใน
นายทหารใหญ่ประเภทนั่งโต๊ะไม่ชอบ
แต่ว่าที่เขาต้องใส่ดินแดงอย่างนี้ก็หลวง
คือว่าไม่ใช่ไม่ชอบคนอื่นนะตัวเองไม่ชอบ
เจ้าหน้าที่
คิดว่าถ้าได้เป็นนายทหารใหญ่เราจะนำกำลังทหารไปฝึกที่นั่นไปซ้อมที่นี่ทำอย่างนั้นวางแผนที่นี่
ถ้าเรียน ทำดี เขาก็ไม่สร้าง ให้มองว่าคนเขาเอาไปใช้ที่ที่
ตอนเด็กๆอายุสี่ห้าปีพ่อยังจำได้
เป็น อาจจะสร้างความรกร้าง
พอเกิดมาระยะนั้นจนกระทั่งถึงอายุสิบเจ็ดปี
ทำ เล็กๆก่อเกิดเป็น
เรื่องการวางแผนรบนี่วางมาตลอด
แล้วก็บนรถ รถ สร้างความ
และก็ไม่รู้จะรบกับใคร
แต่ลุกมาแล้วก็ร่ม
ก็เลยรบกับพวกเด็กๆด้วยกัน
ทำคล้ายๆ
ในฐานะที่หากว่ากองทัพเขาเรียกว่าแม่ทัพ
ที่มันเล่ามา เป็นนั้นว่าเคยจะมีคนประเภทนั้น
แต่พ่อเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กหัวโจก
ตอนนั้นก็เป็นไฟทั้งหลายได้หมดสิ้นไป
ถ้ารู้สึกว่ากลุ่มเด็กที่มีเพื่อนด้วยกันประมาณสิบคนเศษหายเงียบเข้าไป
การอาหารจำนวนนั้นเจ้าหน้าที่ แดงแล้ว
ไม่มีเสียงเอะอะโวยวายผู้ใหญ่ก็เดาได้แล้ว
กลับเข้า แต่ว่าตอนนี้
บอกว่าเจ้าโม่งนั่นมันคงไปวางแผนการรบอีกแล้วดูที่มันจะรบท่าไหน
ก็ดำเนินศาลา คือศาลา นั้น มีความสุขสบายพระเจ้า
วางแผนข้าศึกมีกำลังมากกว่าเรามีกำลังน้อยกว่าเราจะลวงข้าศึกด้วยวิธีไหนเราจะตีข้าศึกด้วยวิธีไหน
ก่อนที่จะพูดรายละเอียด ก็ขอเอาชื่อของคนที่มาทำ
ทำยังไงจึงจะเอาชนะข้าศึก นอกจากใช้กำลังแล้วก็ใช้จิตวิทยาให้ข้าศึกหลงกล
มากล่าวไว้ในที่นี้เป็น ในการที่การเดินทางคราวนี้นะครับ
เล่นมันส่งเดชไปตามประสาเด็กสน แต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกองทัพธรรม
เรียกขบวนรถสูงที่สุด แต่ว่าไม่รวมในจำนวนคนที่เดินทางร่วมกัน ทั้งหมด
ก็ดีเหมือนกันรบกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวคืออารมณ์ของจิต
รถที่มาก็มีรถขุนแผน รถที่บรรทุกของ
รบไปรบมาพ่อคิดว่าพ่อแพ้นะลูกนะ
เรียกว่ามาก รถ มันเป็น
พ่อคิดว่าพ่อไม่ชนะ
น้ำมันแก๊สโซฮอล์
ทั้งนี้เพราะอะไร
ในปัญหาระหว่างนี้ไปไหนต้องมีน้ำมันมาติดตัวไปด้วย
เพราะว่ากิเลสมีกำลังมากเหลือเกินลูก
รถ
ที่ได้เขียนเป็นคำพังเพยไว้ว่ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดนะ
แล้วก็ลดความเปลี่ยนแปลงทั่วไปปัจจุบันก็แสดงวันนี้ว่า
ความจริงเพราะว่าต้องเอาศูนย์ใส่ห้าสิบศูนย์
ตามธรรมดาปั๊มน้ำมันเขามีมาก แต่เมื่อเราอาศัยไม่ได้น้ำมัน
พ่อยอมแพ้กิเลส
ไปที่ไหนเติมน้ำมันกลับมาก็หมดน้ำมันหมดปั๊มนั้นก็น้ำมันหมดปั๊มนี้ก็น้ำมันหมด
กำลังใจของพ่อนับตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีเป็นต้นมา มองเห็นหน้ากิเลสมันสลอนหมด
ถ้าเราไม่มีความเตรียมการน้ำมันมาเราจะต้องขึ้นรถ
เห็นกิเลสเหมือนกับยักษ์ร้ายลูกรัก
เพื่อไปหาเหตุทาง
โลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง
น้ำมัน ซึ่งเขาก็จะต้องขึ้น ถวายเพิ่ม พศ
มองดูแล้วมันเหมือนกับไฟเผาผลาญ
ได้ พ่อเคยให้คนหรือว่าบอกคนไปสนับสนุนเขา
ดูแล้วคล้ายหน้ากุมภกันที่แยกเขี้ยวเข้าใส่คล้ายจะกัด
เขาไปที่เตาน้ำมัน
อาศัยคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเตือนใจพ่อ
ตะวันออกกลาง ไปได้วาระละเก้าสิบเก้าสิบห้าล้าน
พ่อก็เลยยอมแพ้กิเลส
แต่ว่าพอมาถึงประเทศไทยเขา
ถึงในตอนนั้นเป็นความรู้สึกอย่างเดียวว่ากิเลสที่เราไม่สู้
เป็นของหลวงเป็นของ ขึ้นไปในราคาสองร้อย
ยอมแพ้ราบคาบดีกว่าต่อสู้กับกิเลส
ก็เป็นอันว่าตกลงกัน สงครามนี้ไป
ไม่คิดแพ้แต่
เราตกลงกับเขาว่าเขาจะไม่ขึ้นราคาปั๊มของเขา
เนื้อแท้จริงๆมันยังไม่ค่อยจะแพ้
เก้าสิบห้าปี
บางทีเผลอไปหน่อยชักจะเริ่มชนะกิเลสคิดว่าชนะแต่ความจริงจะเข้าไปเป็นทาสของกิเลส
ก็ไม่บาท เขาจะไม่ขึ้นภายในห้าปี ค่าน้ำมันโลก
เวลานี้พ่อแก่แล้วลูกรัก
ตกเวลาตก
อายุหกสิบปีเศษ
หลังจากห้าปีมาแล้วถ้าบังเอิญน้ำมันโลกราคาตก
พ่อไม่สู้กิเลสแล้ว
เขาก็จะขึ้นไปตก
พ่อยอมกลัวกิเลส
ถึงยังไงยังไงเราก็ได้ปรากฏ
ฉะนั้นภพใดที่มีกิเลสสิงอยู่
ว่านิสัยของพ่อ
แม้จะมีปริมาณน้อยอย่างพรหมโลกก็ดีพ่อคิดว่าพ่อไม่อยากอยู่ที่นั่น
คือสายของคน ว่า ไม่อยากจะรวยพวกธรรมชาติตก
สิ่งที่อยากจะไปก็คือพระนิพพาน
เพราะอะไร เวลานี้อิสรภาพในน้ำมันก็
แต่หนทางพระนิพพานใกล้หรือไกลอยู่ที่ไหน
โรงกลั่น ที่เกิดขึ้นก็ต้อง
จะรู้ได้ยังไง
ต้อง พอจอมพลปล
นั่นว่ากันทีหลัง
อพิบูล หรือว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นคนระบุขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อาศัยการตายครั้งที่สามของพ่อเป็นปัจจัย สร้างความสุขใจให้แก่พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าเรายอมแพ้กิเลสดีกว่าเป็นผู้ชนะคิดจะเอาชนะกิเลส
ถือว่าหลวงพิบูลนี้ ต้องการให้มีน้ำมันเป็นของรัฐ เรื่องน้ำมันเป็นของรัฐเรื่องของข้าวเป็นของรัฐ
วิธียอมแพ้ก็คือหลบไม่ยอมพบหน้ากับกิเลส
อะไรต่ออะไรเป็นของ แนะนำให้ประชาชนรู้ตัวรู้
กิเลสนี่เราฆ่าไม่ตาย
แต่ว่าพอจอมพลปหมดอำนาจ
แต่ว่าเราจะต้องเอาใจของเราหลบกิเลสไปให้พ้น
น้ำมันเป็นของ
วิธีหลบกิเลสยังไง
ให้เขาเช่าระยะยาวเวลานี้ตอนนี้
ก็ต้องหวนเข้ามาหาพระบรมราโชบาย
ไม่อยาก จะพิจารณาอะไรก็ตามใจ
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทั้งทั้งที่เรา
ทรงตรัสเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ว่าเราติดต่อไม่ได้เก้าสิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขอย้ำบ่อยๆนะ
เพราะความหลง
อย่าเพิ่งรำคาญนะ
ของเขาที่
คนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยหาเวลายาก
ปัญญาของคนไทย
แต่พ่อก็รู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะ
ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขได้อย่างมัน
เวลานี้มีข้าราชการผู้ใหญ่ส่วนมาก
ควรจะลดคนอื่นลงไปเสียบ้างที่ดีกว่าที่จะ
ท่านก็หันเข้ามาเล่นโดยวิธีหาทางแพ้กิเลส
น้อง ถ้าเขาไม่พอใจเรามาเมื่อไหร่เขาว่าเขา
ที่ว่าเราถือว่าเราแพ้กิเลส
แง่ ไปแล้วเราเปลี่ยน
แพ้เป็นพระชนะเป็นครูเขาว่าอย่างนั้น
เรื่องยามพาลูกหลานตามไทยยึดประเทศไทยเป็น
คำว่าแพ้เป็นพระหมายความเราไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสเลยความยุ่งว่าวุ่นวายใจมันก็ไม่มี
ไม่ได้ ถ้ารัฐมนทำไมไม่เลย ถ้าเปรียบเทียบกับ ประเทศไทย ตอนนี้ไม่ก่อน
นี่การที่เราจะยอมแพ้กิเลสได้ก็ต้องหาวิธีเบื้องต้น
เราขอคุยกับลูกที่หนังสือไทยมาบ้างนะ
วิธีเบื้องต้นของพ่อ
ของนั้น
ที่พ่อคิดขึ้นมาได้ก็ดี
ตอนนี้ท่านก็ได้ตัดเองในพระบรม
ศึกษาจากครูสอนก็ดี
เราร้องนำร้องไป
ใช้ตามตำราก็ดี
ที่เป็น
รู้สึกว่า
หรือผู้ที่
มันพอจะคลานต้มเตี้ยมไปได้แต่ไม่แนบเนียนนัก
ที่รัฐบาล ซึ่งในรัฐบาล
แต่ว่าบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่
ตัดไปได้สองร้อยปี
ทรงตรัสออกมาพ่อรู้สึกว่าแนบเนียนดีจริง
ตัวเองก็ทำแล้วก็ พักผ่อน ในประเทศ
ๆนี่ไม่ได้ยกพระเจ้าอยู่หัวนะ
เมื่อตัดที่จะแก้ไขที่ส่วน
ไม่ใช่ยกย่องอะไรดีก็ว่ากันดี
ของอื่นแล้วไม่ต้องพูด
อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องว่าไม่ดีพูดกันตรงไปตรงมา
ไม่ดีไม่ดีก็ แก้ แต่ว่าทำไมต้องทำ
แต่เรื่องที่ไม่ดีของพระองค์พ่อไม่ทราบ
อันนี้ทำไป
ดีหรือไม่ดีจะรู้ได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ใกล้จึงจะรู้
โดยการ เราทำใจ ไม่ได้อย่างไรบางคนไม่เคยเชื่อ
แต่อยู่ไกลๆจะไปนั่งตำหนิใครให้ดูมันก็ไม่ควร
จำไม่ได้ เรา
ท่านว่าอย่างนี้
การบางคนที่
ท่านทรงตรัสแนะนำกับปิยสหายของท่านแล้วก็เรียกว่าพระสหาย
มา ปฏิบัติ ถ้าคนสุภาพคนนี้ มีแก่
พระสหายหรือว่าชีสหายมั่งก็ไม่ทราบ
วัน
ท่านบอกว่าท่านมีเพื่อนร่วมปฏิบัติกรรมฐานอยู่ด้วยกันผู้หญิง
วันนี้ท่าน แล้ว แต่ คือตา
ห้าผู้ชายห้าเป็นสิบ
คน
จะเป็นใครบ้างพ่อไม่รู้ทรงแนะนำวิธีที่ปฏิบัติเพื่อสมาธิจิต
ที่
ว่าให้ทำจิตเหมือนกับอยู่ในห้องเงียบ ของท่านดีมากลูกรัก
พวก
ทรงเปรียบเทียบว่าห้องเล็กๆอย่างฝรั่งเขารับแขก
กีฬา และกีฬา สองวัน
แขกประมาณห้าสิบคนมึงก็พูดอย่างนี้กูก็พูดอย่างนั้นมึงวางโน่นกูโยนนี่มึงกินเหล้ากูกินขนม
สามปรา
ล่อกันเอะอะโวยวาย
เราก็ใหญ่โตมาก
ถ้าจะบังเอิญจะมีใครเข้ามาสมมติว่ามีแจกันพระองค์ทรงชี้ไปที่แจกัน สมมติว่ามีแจกันอยู่ใครจะมาหยิบอะไรไปมันก็ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะความวุ่นวายในห้องมันมีมาก แต่ได้ว่าถ้าห้องนั้นสงัดอยู่เงียบๆ ไว้ก็อยู่คนเดียวทุกคนไม่วุ่นวาย ใช้สายตามองไปรอบๆห้อง สังเกตใครจะเข้าใครจะออก อย่างนี้ถ้าบังเอิญศัตรู
วัง
คู่แค้น
ก็มี
หรือว่าขโมยจะเข้ามาหยิบของอะไรก็ทราบได้ทันที
ทราบ ที่สองคนไทยโพทอง
ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระองค์ทรงตรัส
วัด
ว่าก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเราไม่รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ
สามนิยมสี
คำว่าสมาธินี่ลูกรักก็แปลว่าการตั้งใจ
ข้าว
เอาใจไปตั้งไว้ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นภายนอกเลย
ที่นิยมโลก
เหมือนกับที่ลูกกำลังฟังเสียงของพ่อนี่ ถ้าพ่อจะเดานะ ลูกของพ่อทุกคนตั้งใจฟัง บางคนถึงเอาเครื่องบันทึกเสียงมาวางไว้เกรงว่าเสียงพ่อจะหายไปนี่ก็เป็นความดีของลูก ความดีอันนี้เป็นเครื่องประทับใจพ่อพ่อไม่เหนื่อยเพราะลูก จะมีความยากจะมีความลำบากยังไงก็ตามเพื่อความสุขของลูกทุกคน
สามสิบสาม
ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยพ่อพร้อมจะทำทุกอย่าง
สาม
แม้ร่างกายจะยกไม่ขึ้นก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอันตรายของอันตรายทางร่างกาย
สามสิบหก
อะไรถ้าไม่เกินวิสัยสิ่งนั้นพ่อจะทำเพื่อลูก
ของ
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวทีสงเคราะห์ช่วยพ่อโดยเหตุนานาประการ ถ้าได้จะพรรณนากันก็หลายชั่วโมงมันก็ไม่จบความดีของลูก เวลานี้ลูกตั้งใจฟังเสียงพ่อ
สามสิบเก้า
มีความรู้สึกว่ามีบางครั้ง ใจมันจะลอยไปภายนอกสักนิดหนึ่ง
ต่อไป
แต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ใจมารวมอยู่ที่เสียงของพ่อ
แต่ก็
ลูกบางคน อาจจะแปลกใจไหม
อะไร
แต่ความจริงลูกทุกคนไม่แปลกใจนอกจากคนอื่น
เป็นบริกรรม
ที่พ่อรู้ก็เพราะว่าเห็นกระแสจิต
เที่ยว ต่อ
จิตของลูกพ่อเห็น ใครจะขาวจะเขียวจะแดงจะด่างจะดำยังไงพอเห็นพอทราบ เป็นธรรมดาเรามันยังมันยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเราเอาดีทุกอย่างไม่ได้ เหมือนตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสมาธิจิตเมื่อเราทำสมาธิ
แล้วก็สี่คุณวันเด็กชายวิชัยสุวรรณ
จิตจับอารมณ์โดยเฉพาะ มันก็จะรู้อาการขึ้นมาของข้าศึก
สองสาวสุชา
คือข้าศึกของจิตก็คือหนึ่งราคะความรัก
สี่สาม นางวัฒน
โลภะความโลภ
สี่สิบสี่เด็กชาย
โทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นต้นซึ่งเป็นรากเหง้าใหญ่
วัชย เด็กชายชาย สี่สิบสอง
บริวารของเขาจะมาท่าไหนเราก็รู้เราคอยระมัดระวัง
ตัวเด็ก
ถ้าเขาจะเข้าประตูเราก็โจมตีก่อน
ที่วัดมา เลิศลักษณ์ศรีจังหวัดสงขลา
อย่างน้อยที่สุดเราจะเผลอบ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น
แสนนาค สี่สิบเก้าคุณพันสุภลักษณ์
เราอาจจะเพลียงพลับกับข้าเพลียงพล้ำกับข้าศึกแต่เราไม่ถึงตายข้อนี้มีอุปมาฉันใด
ห้าสิบคุณปวีปัญญา ห้าสิบเอ็ดคุณการดามาต
ใจของเราถ้าทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่าสมาธิก็ได้แก่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเอง
กุล ห้าสิบสองแม่สุ
สติแปลว่านึกไว้ว่าเวลานี้เราจะทำอะไร
ห้าสิบสามคุณโอติบุญนาค ห้าสิบสี่คุณวัชรีบุญนาค
เราจะคิดถึงเรื่องอะไร
ห้าสิบห้าคุณเด็กชายวราชินา
สัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำแล้วหรือยังถูกต้องไหม
ศรีบุญนาค ห้าสิบหกเด็กชายอิสาวุฒิ
นี่ถ้าเราวางระวังอยู่อย่างนี้
สวพล
ความเพลียงพล้ำกับข้าศึกคือกิเลสก็ไม่มี
ห้าสิบเจ็ด นางสุวรรณทองคง ห้าสิบแปดนางบุญหา
เออตอนนี้ไป
ลูกสม
จำไว้นะลูกนะนี่เป็นพระบรมราโชบาย
ห้าสิบเก้าบหม่อมหลวงวรรณเศรษฐ์
เอางี้กันเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ทรงดำรัสแก่พระสหาย
มา หกสิบ คุณกมลีสอระยะแหลม
ในการเจริญพระกรรมฐาน
คุณนภา ชัยบุตร
เห็นไหม
ตรง
ว่าพระองค์ในงานหนักแสนหนัก
เป็นโรกา สิบเจ็ดคุณสมจิตมณีวงศ์
บางครั้งพ่อพบท่าน สงสารมากลูกรัก
หกสิบสองเด็กหญิงมัทเนมัท
ทรง
ยา
พระพักตร์ซีดเซียวแสดงการเหน็ดเหนื่อย
ปริยนนทา หกสิบสามพันโททิพันธ์
น้ำเสียงที่แสดงพระสุรเสียงที่
หกสิบสี่พลบุตรถาวร
ที่เปล่งออกมาก็รู้สึกว่าเหนื่อย
โรงเรียนสาธิต
แต่ก็พร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง
ห้าสิบห้าพลบุตร พลบุตรวัฒน์
บางทีไปมีพระราชภารกิจกับปวงชนชาวไทยแต่เช้ากลับมาเย็น
ที่กองบัญชาการนาพุทธศาสนา
ตอนกลางคืนก็มีแขกทั้งสองยาม
พระ พุทธศาสนา
ตีหนึ่ง
ไทย
ลองคิดดู
ในนามพระบรมศาส
แล้วพระองค์ก็ทรงต้องเซ็นหนังสือต่างๆอีกก็จะได้หลับอาจจะเป็นเวลาตีสอง
แล้วก็หกสิบหกตุลา พลบุตรคุณปวี ได้แก่นายธนเท
แล้วมองกันดูแล้วคิดว่าพระองค์ไม่น่าจะมีเวลาที่จะเอาสมองที่ไหนมาวิจัยธรรมะคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สิบแปด หกสิบเก้านายวิทยา โต นายวิชัยสุวรรณ
หรือว่าไม่น่าจะมีเวลาเจริญพระกรรมฐาน
หกสิบนางปริยาบาติสายที่เหลือ
คนถ้าลงฉลาดลูกรักงานทุกอย่างเป็นกรรมฐานหมด
สองคุณ นันโต หกสิบสองนางอัครส
ตอนนี้ไปพ่อก็จะของด
หกสิบสี่
เรื่องนี้พูดไปก็ยาวมากเพราะว่าพระราชดำรัสสั้นๆตีความหมายได้คุมคลุมพระไตรปิฎกสามปิฎกหมดเลย
พระ ก็สมบูรณ์แปดสิบ ไปธรรมาอยู่หมด
จำไม่ได้ลูกนะท่านพูดน้อยแต่มีความหมายยาวเพราะไม่ได้ยกย่อง
เป็นนั้นว่าที่เราพูดว่าใส่ใจนี้ ที่ผล ก็ไม่ใส่
ไม่ได้ยกย่องแต่พระเจ้าอยู่หัวองค์เดียว
ว่าขบวนการเข้ามาวันที่ที่
เวลานี้ข้าราชการผู้น้อยผู้ใหญ่เด็กนักเรียนก็ปฏิบัติกันมาก
แปลว่าเราก็ใช้เงิน คือ เราไม่เชื่อ
พ่อดีใจที่เห็นคนเป็นคนดีประเทศไทยเต็มไปด้วยความเยือกเย็น
ในตอนนั้นเราไปเพียงแค่วัดเราเคารพในสิ่งที่เราทำดูว่าจะเป็นขบวนไปปิกนิกไปเที่ยวที่ไหนที่
ตอนนี้มาใช้สติสัมปชัญญะเอาละใช้ปัญญาด้วยช่วยกันใช้
ว่า วัดไม่ให้สร้างอะไร
ว่าเมื่อกี้นี้ที่เวลาที่ผ่านมาบุคคลสำคัญที่ยกขึ้นบนเป็นพระเอกนางเอกก็คือขุนแผนกับโบคลี
สำหรับ ต้นไทร ที่ว่าใต้ร่มไทรนั้นเป็น
คนสองคนนี้ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย
เราเคยเห็นผลงานเมื่อวันนี้ที่เราต้องการ
ยกหางไหม
คือวันที่สิบ
คำว่าดีก็ตามประวัติที่เขาเขียนไว้และจะเป็นหนังสืออันเล่นก็ช่างรู้สึกว่าขุนแผนเนี่ยเป็นคนเก่งทำงานกับประเทศชาติมาก
มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เรา พระเจ้าตากสิน ในวัด วัดวัดดอย
แต่บัวคลี่ก็เป็นคนดีสร้างความชื่นใจกับขุนแผนเมื่อเวลาเหน็ดเหนื่อยกลับเข้ามา
วัดดอยคนทานนี่เคยมีโอกาสไป คน เราช่วย สร้าง
จริยาใดที่เป็นหน้าที่ของกุลสตรีที่จะปฏิบัติกับสามีบัวคลี่ทำทุกอย่าง
เราที่ ปัจจัย ที่ ก็รู้สึกว่าผลงานดีมาก
ความบัวคลี่สมัยนั้นกับบัวคลี่สมัยนี้ก็เหมือนกัน
อาทิ ใช้จ่ายเงินน้อย
พ่อคิดว่าถ้าบังเอิญพ่อจะเป็นขุนแผน
ต้อง เราใช้จ่ายเงินสร้าง
พ่อมีบัวคลี่คนเดียวก็ชื่นใจมากแล้ว แต่ได้ว่าสมัยนั้นขุนแผนถ้าเป็นคนใจดี
เพราะว่า คิดว่าจะไปสร้างโบสถ์ที่ ใช้โบสถ์ ในโบสถ์
มีจิตเมตตาไม่ปฏิเสธความปรารถนาดีของหญิงทั้งหลาย
แต่ว่า ไม่ใช้ ก็
ฉะนั้นกำลังใจของท่านเขาต้องหว่านไปเหมือนกับแหและอวนคลุม
ถ้าไม่รู้จักกันนะครับ คน ไป ว่าชวน
คนที่หวังดีเข้าไว้
รู้สึกว่าคนไทย
เป็นนั้นว่าคนสองคนนี้พูดกันนี่หนึ่งบัวคลี่เป็นกุลสตรีที่ดีมากมีระเบียบประเพณีมากสมัยโน้น
หลังจากนี้ วันนี้เราไปวัดดอยคนทานที่
ผู้หญิงเขาต้องเก็บตัว รักษาศักดิ์ศรีของสตรีผู้ชายฝ่ายผู้ชายก็ดีทำประโยชน์กับประเทศชาติ
จังหวัดนครราชสีมา ความจริงภาคอีสานนี่พ่อเองก็รู้สึกว่า
มีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนท้ายถึงกับเป็นพญาและเจ้าพญา
ยังไม่เคยเป็นลูก ความจริงอยากจะมาภาคอีสานนะ
จะเป็นอะไรก็ช่าง
อยากจะไปพบสุขพบกับคนที่อยู่ของคน
ลูกรัก เวลานี้กระดูกของคนสองคนอยู่ที่ไหน
แต่เราก็ไม่รู้จัก
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ความจริงเรา
โลกนี้เป็นนิจจังหรือไม่อนิจจังลูกรักเอ๋ย
มีความ ความหมดไปของโลกและความหมดไปของ
เรานึกถึงคนสองคนแล้วก็นึกถึงตัวของเราเอง
ของคนเรา
ว่าสภาพของท่านเป็นยังไงสภาพของเราก็เป็นอย่างนั้น
การมาวัด ดอยคนทาครั้งนี้รู้สึกว่าดี
พ่อพูดไปถึงตอนไหน
ที่โอกาสเข้า
ขอให้ลูกทั้งหลาย
เข้าไปในวัดก็เลย
โปรดเอาใจของลูก
คิดว่าที่นี้มีน้ำ
จดจดจ่อไปตามเสียง
ขุดบ่อลงไปแโดยมโนได้เลย
ใช้ทิพยจักขุญาณและมโนยิทธิติดตามกระแสเสียงไปด้วย
สรุปว่าน้ำที่ได้มาเป็นน้ำเค็ม
จิตจะได้มีความสุข
แต่ว่าการสร้างพระอุโบสถ
เวลานี้พูดถึงขุนแผนกับบัวคลี่
เห็นชื่อลือนามอยู่ในวัด
เราก็ใช้จิตดูว่า
ท่า
บัวคลี่อยู่ที่ไหนขุนแผนอยู่ที่ไหน
ว่าผู้นั้นก็บอกว่า
บัวคลี่เธอยืนยันว่าเธอเป็นรุกขเทวดาแต่ว่ามีรัศมีกายวิมานสวยมาก
ว่า เขา พ่อ เขามาด้วยความตั้งใจมากบางคนบอกว่าคิดว่าฤาษีลิงดำจริงแต่
ใหญ่มากกว่าเทวดาองค์อื่น รัศมีกายก็สว่างมากเธอยอมรับว่าเธอเป็นพระอริยเจ้า
มีวิธีการล่องลอยในอากาศเป็นชั่วคราวแล้ว และที่มาสร้างพระอุโบสถที่
ในฐานะที่เธอเป็นเทวดาแล้ว ศึกษาปฏิบัติต่อ
ในเรื่องนั้นท่านได้รับทราบว่าจากชาวบ้านหรือจาก
แต่ว่าพ่อขุนแผนจอมเจ้าชู้ในไปอยู่ขุมไหนกันแน่เราไม่แน่นัก
มาหรือ เพราะว่าภารกิจมากและภายนอกเรา
ขอลูกทุกคนเอาจิตติดตามไป
บางคน ได้
ตามไปแล้วเห็นแล้วก็ถอยหลังไปว่าคนสองคนเนี่ยเกิดชาติเดียวเท่านั้นแล้วเกิดมาแล้วหลายๆชาติ
และได้ศึกษาการเทวดา เพื่อ ตามพระราชประสงค์ของพระโพธิเจ้า
แต่ละชาติต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจความเกิดมันดีนะโลก
เพราะว่าตามที่ ประสงค์
เรายังจะเกิดกันต่อไปเลย
เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนให้มีความเมตตา
ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง
แทนที่จะให้
ท่านกล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก
ทางธรรมะมีการสั่ง
ภัยอันตรายเกิดจากความรัก
ท่านนั้นจะพูดธรรมะด้วยความความยากไร้ต่อ
การจะตายครั้งหนึ่งเราจะตายพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตาย
พ่อจึงได้ปรารภเรื่องการตั้ง
จะต้องพลัดพรากจากกันถ้าเราตัดกำลังใจไม่ได้เรายังสู้กับกิเลสอยู่มันก็เสียวใจ
การ แต่ก็ยังไม่แน่ว่า เป็น
เสียวจิตใจเสียวหวาดเสียว
ก็จึงเลิกตั้งธนาคารตั้ง
นึกว่าจิตใจสะดุ้ง
การทำ
นึกว่ามีความเศร้าโศกเสียใจ
แล้วก็จึงได้ยกสมบัติ ตามพระราชประสงค์พระบาท
ที่คนที่เป็นที่รักของที่เป็นที่รักจะต้องจากกันไป
ตัวอย่างที่อำเภอเชียงรายปัจจุบัน
ถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขาด้วยอำนาจของความตาย
ที่อะไรสมเด็จ
ขุนแผนรบเพื่อไทยให้ทรงอยู่
เชียงรายการเชียง พระราช
แต่เวลานี้พ่อฉอมโตขุนแผนก็ไม่มีโตเสียแล้ว
เวลาที่นายอำเภอนั้นพิจารณาที่เดิน
มาตอนนี้จุดนี้เรานั่งอยู่กับบัวคลี่
เอาไป เลยที่จะได้
บัวคลี่ก็เป็นคนดีให้กำลังใจกับขุนแผนแม่ทัพใหญ่
มาขอข้าว สำหรับคนที่ใน
แต่เวลานี้บัวคลี่
เสียงที่ขอข้าวนั้น
ยาใจเจ้าไปอยู่ที่ไหน
นำมารวมกันโดยสรุป ก็ที่สุด
ร่างกายของเจ้าไปหมกอยู่ที่ไหนเหลือแต่กระแสใจที่เรียกกันว่าจิตเหนือทิสมานกาย
แต่ละบาท เป็นอันว่าท่านในอำเภอก็คิดว่าถ้าได้ข้าวสักสองร้อยกระสอบ
อ้าวเทวดาก็ร้องไห้เดี๋ยวเลย เทวดาร้องไห้เป็นไหมจ๊ะ
วันนี้ก็ที่ดูได้ละเก้าร้อยกระสอบ
เห็นบัวคลี่เช็ดน้ำตา
คิดว่า ลงไปว่า
ว่ายังไงนึกถึงความหลังจะมีประโยชน์อะไร
เป็นนายอำเภอคือทุกอำเภอทำ
นึกถึงความหลังว่าอ๋อเธอบอกว่านึกถึงความหลังที่พูดมาอย่างนี้บอกที่
ต้องรวมมาเป็นตัวทั้งหมดที่ทำ เดียว คน
ร้องที่น้ำตาไหล
อะไรอะไรก็ทำยากและการให้ทานนั้นแหละมันเป็นเครื่องช่วย
มีน้ำตาแสดงเหมือนมีน้ำตาแต่น้ำตาไม่มี เอามือผ้า
เว้นไว้แต่กรณีจำเป็นถ้ามีความจำเป็นจริงๆและช่วยตัวเองไม่ได้เราก็เอามาเป็น
ผ้าที่ไปแตะที่ตา ทำเหมือนน้ำตาจะไหลเหมือนลิเก
ว่าทานให้ดีแล้วเพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไร
แต่ได้บอกว่าที่ทำอย่างนี้ไม่ได้ร้องไห้เสียใจ ว่าเสียดายความดีเมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่นะสร้างความดีน้อยไป
เพราะว่าช่างสัญญาการข้าวบิณฑบาตไม่ต้องขอ ถ้าวิญญาณออกเข้ามาก็ถือว่า
ไม่เหมือนกับพวกพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่เธอว่าอย่างนั้น
หาได้เท่ากัน
พี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ได้กำไรมาก
ต้องไปช้าไปใหม่สำหรับคนที่มีจำนวนมากเราขอ
โอ้โบคลีเอ๋ย
ข้าว น้อย
ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเล่า
สะสมกันไปไม่ใช่ข้าวแต่ละกระสอบแต่ละหมู่บ้าน
เวลานี้เธอเป็นเทวดา และเธอก็เป็นพระอริยเจ้าพวกพี่ๆน้องๆเสียทีเมื่อเธอมาก
สำรองไว้สำหรับการแจกของ บ้าน
เพราะว่าเธอจะก้าวเข้าไปสู่นิพพานได้โดยง่ายเพราะภารกิจของเทวดาไม่มี
ถ้านายอำเภอทุกคนผู้ได้การแสวงประเทศไทยทำอย่างแล้วก็เทวดา
เธอยกมือไหว้เห็นไหมลูก
เพราะว่าการ
ยกมือพนมมือบอกสิ่งนั้นจริง
อะไรที่อยากมา
แต่ได้ความดีแท้ทำได้เหมือนพี่ๆน้องๆที่นั่งนั่งอยู่ที่ที่นี่ป่านนี้ก็ปณิพานแล้วอ๋ออย่างนั้นเลย
ต่อไปนี้น่าเยียวยา
เอาละเป็นอันว่าขอจบตรงนี้แต่นะไม่เป็นไร
ท่านจึงจะสำรองสำหรับทองเรา
เออถ้าอย่างนั้นก็ดูใจ
เรา
ดูใจพี่ใจน้องที่ว่ากับใจของโบคลีเนี่ยเป็นยังไงจ๊ะ
ไปที่ไหนก็หลวงพ่อจะรู้ แต่
เธอชี้ให้ดูใจ
ในส่วนหนึ่งถ้าเรา
กระแสจิตที่พุ่งออกมาของคนทุกคน
โม ขอให้ ใจ
รู้สึกว่าเวลานี้ใจสะอาดจากกิเลสมีความผ่องใสมาก
ถ้าวัดทุกวัดไม่ ไม่ แต่ว่าไม่ต้องไปสำรองก็คือ
เมื่อเธอก็ชี้ให้ดูใจของเธอน่ารัก
คน มาก เราก็คงจะกล้ามาตั้งใจเพราะว่ากรรมฐานของท่านสามารถ
ใจผ่องใสเป็นพิเศษ ว่ายังไงสั่งพี่สั่งน้องไหม
ควรจะร่วม
เดี๋ยวเทปหน้านี้มันจะหมดเกะกะละรานมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
เพราะว่าขอให้อาตมาไว้สำรอง แล้วก็ขอให้ของใช้ให้
สั่งพี่สั่งน้องหรือเปล่าจะขอเรือเลยเรื่องนี้ไปสักหน่อยเอาสั่งเลย
สำหรับข้าวเราให้
สั่งว่าขอพี่บ้างน้องบ้างที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคน
แล้วก็อาตมาให้น้อย สำหรับ
ขอให้ตั้งใจบำเพ็ญกุศลอย่าสนใจกับกายของเรา
ท่านได้มามากเราไม่ วัด
และอย่าสนใจกับกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจกับทรัพย์สินทั้งหลายให้มากเกินไป
เพราะว่าถ้าทุกคน
ดูร่างกายของโบคลีดูร่างกายของคนแผนซึ่งเป็นในคนเดียวกัน
ไปทุกวัด แต่ใน วัดตาม
เวลานี้ร่างกายนั้นไม่มีความหมายส่วนที่มีความสำคัญก็คือใจ
แต่พวก เรา
ขอให้ชำระใจให้สะอาดและจะมีความสุข
ถ้าเป็นการ ก่อน
ขอเธอบอกต่อไป
ว่าการจะทำอะไรก็ตามเราจะออกความตัวเราจะออกเจ้าความ
ว่าทุกคนถ้าไม่ประมาท ตายแล้วมีความสุขถึงที่สุด
จะตั้งเป็นทำนองเดียว
แต่ก็มีบางคนยังลังลังเลอยู่
ดูตัวอย่างเรื่องใจ
จิตใจยังวนอยู่ ขอให้ตั้งอารมณ์ให้ตรงพระนิพพาน
เอาให้พอสองห้า
แล้วพยายามทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ตัดสังโยชน์สิบประการให้ได้พระนิพพานจะมีความหมาย
ไปบอกครูว่าข้ามี
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ตอบเรื่อง หลวงพ่อทำไม
เธอบอกไม่มีอะไรแล้วเท่านี้แล้วเจ้าค่ะว่างั้นว่าน่าเสียดายชีวิต
พูดจบเขาก็ได้ความว่า
เวลานั้นคิดน้อยไป ถ้ามีโอกาสอย่างพี่ๆน้องๆทั้งหลายนี่โปคลี่จะดีกว่านี้มากเอาขอขอบใจนะ
แล้วบอกว่าผมเป็นข้าราชการใหญ่หัวหน้าโรงเรียน
พอดีเทปหน้านี้หมดไป
ขอเสนอ ท่าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอะไรฟังหน่อยนะก็รู้เรื่องเก่าๆเอาสำหรับหน้านี้แล้วลูกนะ เป็นว่าพักกันไปชั่วโมงนี้ก็ถือเป็นชั่วโมงจบเวลามันจะสามโมงเย็นอยู่แล้วนะ
แล้วต่อมาก็ปรากฏนั่ง
ก็เดี๋ยวจะได้ไปเอาขอพักนิดหนึ่งพลิกเทปไปว่าค่าพลิกเทปหน้าใหม่
เพราะว่าโรงเรียน ใหญ่โรง ด้วยวิทยาแบบนี้ข้าพเจ้าขอ